รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว สวัสดีครับ พบกันในช่วงเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติในรายการ Dr.smith ที่จะใช้เวลาสั้นๆ แนะนำเรื่องสุขภาพให้กับคุณผู้ชม พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษในแต่ละสัปดาห์ และในสัปดาห์นี้เราจะร่วมเดินทางไปกับนักแสดงและพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี น้องนิกกี้ณฉัตร จันทพันธ์นั่นเองครับ สวัสดีครับนิกกี้ครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
นี่แหละครับแขกรับเชิญของเราตลอดสัปดาห์นี้นะครับน้องนิกกี้ณฉัตรขึ้นรถลิมูซีนสุขภาพพี่โอ๊คมาแบบนี้นะครับน้องนิกกี้มีปัญหาอะไรอยากให้พี่โอ๊คช่วยเหลือไขข้อข้องใจครับ
ครับ ครับจริงๆแล้วตอนนี้ก็เป็นคนออกกำลังกายบ่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเล็งไว้อีกหนึ่งอย่างครับที่ผมอยากลองแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เริ่มลองสักทีครับ
คืออะไร ครับ
การปั่นจักรยานตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะซื้อจักรยานมาแล้วก็ปั่นจากคอนโดมาแกรมมี่ครับ
แล้วก็ใกล้ๆได้อยู่
ใกล้ๆครับเพราะว่าคอนโดผมก็อยู่แถวๆทองหล่อนิดเดียว
จักรยานเองมีข้อดีหลายอย่างนะครับอันที่หนึ่งเลยคือดีต่อสุขภาพนะครับใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะออกกำลังกายให้ได้แคลอรี่เยอะๆนะครับจักรยานเนี่ยปั่นต่อเนื่อง1ชั่วโมงเนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ลดถึง600กิโลแคลอรี่เลย
โอ้ burn ออกไปเยอะเลยเหมือนกันเนาะ
burn เยอะนะเป็นกีฬาที่
อ่า
burn เยอะทีเดียวนะครับอันที่2ก็คือดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ ครับผม
เทียบการใช้พลังงานระหว่างจักรยานกับรถยนต์แล้วนะครับจักรยานเนี่ยคิดไปแล้วเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ใช้พลังงานไปเนี่ยนะประมาณ 4,705 กิโลเมตรต่อลิตร
เฮ้ย
คือเหมือนรถเนี่ยปกติมันก็ประมาณเท่าไหร่
10 โลลิตร 12 โลลิตร
10 โลลิตรอะไรเงี้ย จักรยานมันคือ 4,000 กว่า
คูณไปไม่รู้กี่ร้อยเท่านะเยอะมาก
กิโลลิตร นะ 400 เท่า
ครับ
นอกจากนี้การปั่นจักรยานอย่างสม่ำเสมอยังช่วยให้หน้าเด็กลง
อ่ะฮะ
สุขภาพดีขึ้นอย่างชัดเจนมีงานวิจัยเยอะมากนะครับที่บอกว่าปั่นจักรยานอย่างน้อย30
ครับ อืม
นาทีเป็นประจำ
ครับ
5 วันต่อสัปดาห์สุขภาพดีขึ้น
อืม ฮะ
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนยุคใหม่เลยนะครับถ้าอย่างนั้นตลอดสัปดาห์นี้พี่โอ๊คเจาะลึกเรื่องจักรยานเลยแล้วกันว่ามีข้อดียังไง
ดีครับ อืม
ต้องระวังยังไงเลือกยังไงนะครับให้เหมาะกับแต่ละท่านนะครับอินเทรนด์กันในสมัยนี้เลยทีเดียวสำหรับการออกกำลังกายประเภทนี้ส่งท้ายกันก่อนจากกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามีสกู๊ปดีๆนะครับเรื่องปั่นจักรยานดีอย่างไรนะครับวันนี้ผมและนิกกี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ อืม สวัสดีครับ
ปั่นจักรยานดีอย่างไรปั่นจักรยาน1ชั่วโมงเผาผลาญพลังงานได้600กิโลแคลอรี่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงระบบหายใจหัวใจแข็งแรงขึ้นป้องกันข้อเข่าเสื่อมลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ 50% แถมยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมองได้ถึง 15% ปั่นจักรยานดีต่อโลกอย่างไรเทียบง่ายๆเริ่มจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นตัวการทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกทำให้โลกร้อนโดยจักรยานจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจของผู้ปั่นแค่ประมาณ27กรัมต่อกิโลเมตรในขณะที่รถยนต์จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ271กรัมต่อกิโลเมตรมากกว่าถึง10เท่านะครับนอกจากดีต่อตนเองและดีต่อโลกแล้วยังดีต่อระบบเศรษฐกิจอีกด้วยจากการสำรวจปี 2556 พบว่ามูลค่าของตลาดจักรยานอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านบาท มูลค่าตลาดการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับจักรยานสูงถึง 900 ล้านบาท ในขณะที่มีนักท่องเที่ยวปั่นจักรยานในเมืองไทยประมาณ 260,000 คน และเป็นชาวต่างชาติกว่า 28,000 คน ตัวเลขเหล่านี้สูงขึ้นเรื่อยๆประมาณ 10-20% ในทุกปีนอกจากนี้ยังพบนะครับว่าคนที่สุขภาพแข็งแรงเพราะออกกำลังกายจะช่วยลดมูลค่าความเสียหายและค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่เกิดภายในประเทศได้รวมถึง 62,000 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับเห็นข้อมูลดีๆอย่างนี้แล้วนะครับหันมาออกกำลังกายด้วยจักรยานกันดีกว่าครับเพราะช่วยทั้งตัวเราเองลดปัญหามลภาวะของโลกและยังช่วยระบบเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีผู้ใหญ่ใจดีในบ้านเมืองเรารวมถึงพวกเราเองทุกคนหากเห็นข้อดีเหล่านี้ก็อยากให้ช่วยกันพัฒนาและส่งเสริมเรื่องการขี่จักรยานให้ครอบคลุมทุกด้านด้วยนะครับ